ก็อย่างที่เราทราบกันแล้วนะครับว่าไมโครนะครับรวมทั้งคุณหนุ่ยอำพลลำพูนด้วยคราวนี้จะพร้อมหน้าพร้อมตากัน มีข่าวออกมาว่าเขาจะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตในปลายเดือนรู้จะเป็นมกรานะครับวันที่ 30 เนี่ยนะฮะเข้าแก๊ปเราสองคนพ่อลูกอยู่เฉยไม่ได้นะครับก็เสาะแสวงหามาจนถึงห้องซ้อมเขาแล้วที่นี่ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเราเองเนี่ยก็เคยเปิดเพลงของไมโครแล้วเรายังบอกว่า อ้าว ขอดูมือขวาหน่อย <laughs> วันนี้ครับจะได้ดูมือขวาจริง ๆ ได้ดูเบื้องหลังบรรยากาศการซ้อมสำหรับคอนเสิร์ตครบรอบ
ครับ
25 ปีของเขาตามเข้าไปเลยครับ
ไปครับ เผลอแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ ผมกับลูกชายนะครับในรายการเข้าแก๊ปหมึกกับแมปนี่มาอยู่กับสมาชิกทั้ง
ครับ
6 คนของไมโคร พร้อมหน้าพร้อมตากัน
ใช่ครับสวัสดีครับ
นะฮะ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีกันก่อนนะครับ
ครับผม
เอ๊ะพี่หนุ่ยหน้าเปลี่ยนไป มาวันนี้ไม่ใช่
ใครบอก
ปกติ
นั่นนะพี่กบ
อ๋อนี่พี่กบนะครับเฮ้ย
เขาเรียกรักโยมเขาเรียกรักโยม
ปกติพี่ เอารักอยู่
อย่าจำผิดนะไม่ใช่หอยหัวที่ห้อยนะ
โอ้โห
รักโยมรักโยม
นี่คือสมาชิกแบบดั้งเดิมเลยทั้ง 6 คนของไมโคร
ถูกต้องครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ 25 ปีเนี่ยถ้าจะว่าก็คือเหมือนแบบว่าเป็นช่วงวัยแบบว่าเบญจเพส
อ่า
ใช่ไหมช่วงวัย 25 แต่จริงๆ แล้วไมโครก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปสักประมาณ 5 ปีที่แล้วก็เพิ่งมีคอนเสิร์ตแบบบรรลุนิติภาวะ
ใช่
ใน 20 ตอนนั้นคอนเสิร์ตชื่ออะไรนะ ว่า
Put the right hand
Put the Right Hand ใช่ไหม
to the right concert อันนั้นถือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของไมโครในช่วง
ครับ
5 ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตลอด 5 ปีที่ผ่านมาจริงๆ แล้วไมโครได้ไปเหมือนหายหน้าหายตาไปไหมครับ หรือว่ายังมีงานเล่นอยู่เป็นต้องให้พี่หนุ่ยเล่าให้
นี่เนี่ยตรงนี้ต้องตอนเลย
จริงๆแล้วหลังจากคอนเสิร์ต
ฟังครับ
Put the Right Hand in the Right Concert นะครับพี่หมึกครับพวกเราไม่ได้หยุดเลยนะ
ครับ อืม
พวกเราก็ยังเดินทางตลอนเล่นดนตรีไปทั่วประเทศเลย
อ๋อ
คือเหมือนกับว่าเราได้มีเวลาจริงๆที่จะแบบว่าไปพบกับแฟนเพลงไมโครจริงๆแต่ว่ามันไม่ได้เข้าอยู่ในสื่อเท่านั้นเองครับพี่หมึกมันเลยดูเหมือนกับว่าไมโครเอ๊ะหายไปไหนกันนะหลังจากงาน
ใช่
Put the Right Hand แล้วจริงๆคือเราไม่ได้ผ่านสื่อแต่เราอยู่บนเวทีตลอดเลย
เรื่องของการเล่นดนตรีเนี่ยยังแบบทัวร์กันแบบอย่างต่อเนื่อง
ผมว่าบนถนนสายนี้นะครับที่พวกเขาได้ใช้ชีวิตกันมาพบปะแฟนเพลงเล่นดนตรีสิ่งที่เขารักที่สุดเนี่ยนะฮะเขาคงจะต้องมีอะไรเล่าให้เราฟังเยอะเลยทีเดียวละ
ฮะ
ก็ประมาณเกือบร่วม3ปีที่แล้วใช่
ครับครับ
ที่เนื่องจากที่มันเล็กมากครับพี่หมึก
ครับ
คนก็เลยไปแออัดกันอยู่ในนั้นแล้วก็ต้องเอาโต๊ะออก
อ๋อเลยกลายเป็นยืนหมดเลย
มันเลยกลายเป็นเหมือนกับคอนเสิร์ตไปเลย
อ๋อ
ไม่ใช่ ในผับแล้วเพราะว่าไม่สามารถที่จะเอาโต๊ะเข้าไปอัดได้จำนวนคน
อ่าฮะ
เออ
ที่เข้ามาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศโอ้โหต้องเต็มที่จริงๆ
แต่มันคือใจกับใจเลยนะคือ
สื่อสารกันถึง
ไม่
โอ้โหคุณแบบ
คือเข้าใจเลยหน่วยการดูดนตรีสดเนี่ย
ฮะ
ในยามที่เล่นสดเนี่ยนักดนตรีนะอารมณ์มันออกอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดมันได้อารมณ์ของคนดูที่มันอยู่ใกล้ๆกันมันส่งอารมณ์กันอ่ะ
โอ้โหยิ่งมันกันใหญ่
ใช่
มันก็จะได้กันไปอีกแบบหนึ่งนะ
ก็คนที่อยู่ตรงนั้นคือไปไหนไม่ได้แล้วต้องอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันเบียดกันแน่นมากเลยแบบโอ้โหมันเบียดกันเป็นปลากระป๋องปุ้งปุ้ยเลย
ไปไหนไม่ได้ อ่าฮะ แล้วถึงเวลานั้นไม่แล้วถึงเวลานั้นที่ยืนชิดกันอย่างนี้เวลายกมือขวายกไหม
ปากกระป๋องปุ้ย ฮะ
ยกครับ
มือนี่ผมว่าต้องติดกันอย่างนี้เลยตายกันพันกันแบบ
แน่นอน
เล่นเสร็จแล้วมือยังค้างเราลงไม่รอดครับ
สอบค่อยๆลดมือตรงนู้นต้องมีประกาศว่าค่อยๆลดมือ
เอามือลงครับ
เอามือลงได้
ลงไม่รอดครับ
แต่ผมเชื่อแน่เลยว่าแบบอารมณ์ของเวลาที่หลังจากที่ไมโครออกงานมาโดยตลอดแล้วพอช่วงที่ออกทัวร์หรือว่าเปิดการแสดงไปตามที่ต่างๆตามต่างๆมีความสุขกันไหมครับใช่ไหม
เออ ผมบอกได้เลยว่าในสมัยที่ไมโครเริ่มร็อกโรลเนี่ย เราเป็นพวกไม่มีอนาคต จริงครับ
อันนี้เรื่องจริงครับตั้งแต่ยุคเริ่มต้นอย่างนั้น
ยิงกันอย่างนี้เรียงกันตรงๆเลยนะครับ
คือเป็นอย่างนี้นะครับไม่มีห้องซ้อมถ้าไม่ได้ห้องซ้อมพี่ปูเราไม่มีห้องซ้อมเพลงร็อก
จริง
อืม
เราไม่มีเวทีเล่นเราไม่มีคนดูเราไม่มีโอกาสทุกคนบอกว่าร็อกโรลเล่นแล้วก็ตังค์ไม่แปลก ก็ผมก็จะเล่นน่ะก็มีนะมีบางคนมาชวนผมไปอยู่วงป๊อปอ่ะซึ่งก็มีชื่อเสียงต่อมาแต่ผม
ๆพอยุคที่พวกผมเริ่มจะเป็นยุคของดิสโก้แล้วก็เปิดแผ่นซะมากกว่าวงดนตรีจะน้อยมาก
อ๋อมันอยู่รอยต่อมันเป็นช่วง
เป็น
ใช่
รอยต่อพอดี
ใช่ใช่ใช่
ผับยังไม่มี
ใช่ไหมฮะ
ผับมัน
มีแต่ดิสโก้เทค
ดิสโก้เทค
วันนี้ก็เทคอย่างเดียว
เปิดแผ่น
อย่างเดียวเลยไฟหมุนหมุนตรงกลาง
ทะเลก็เป็น
เริ่มออกเล่นอย่างเดียว
อ่า
วงที่จะมาเล่นก็ต้องเล่นเพลงให้เขาแดนให้ได้ด้วย
ให้เขาเล่น
แดนดิสโก้อะไรพวกนี้
แต่ตอนนั้นเกิดขึ้นมา
เออกลายเป็นว่าวงจะเล่นตามใจตัวเองก็ไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
เหมือนอย่างที่อ้วนบอกว่าก็ต้องเล่นลาสปูติน
ได้
อย่างนี้เป็นต้นที่เป็นวงไมโคร
ตามกระแสตามกระแสอยู่
พี่บึกสังเกตภาพแรกๆนะครับพวกเรานี่แบบไม่ค่อยมีเนื้อนะฮะเพราะว่าอาหารน้อย
ไป
อาหารน้อย
เล่นที่ บางทีไปเล่น
ไม่ถึงอาหารไม่ถึง
ไม่ถึงอาหารไม่ถึง
บางทีไปเล่นในโรงแรมเป็นงานเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งเขาให้วงเล่นป๊อปเล่นทั่วไปเล่นก่อนแล้วอ้าว
อ่าครับ
พอดีว่าเจ้าภาพรู้จักอ้าวเอาลองขึ้นไปเล่นสิพวกผมก็เล่นเพลงพวก
เอาซะหน่อย
Rock Bottom พวก
วงสุดท้ายเลย
โอ้โห
Breaking the Law วงสุดท้ายคนก็ค่อยเดินออก
ใส่สุด
Breaking the law Breaking the law
จนกระทั่งเดี๋ยวหอยเก็บโต๊ะกำลังมองเล่นอะไรกันวะ
เหลือเฉพาะ
เหลือเฉพาะหอย
บริกรล้วนๆ
คือจริงๆสถานการณ์ร็อกโรลในวันนั้นไม่ใช่วันนี้พี่วันนี้เด็กทุกคนวัยรุ่นทุกคนอยากเป็นนักดนตรีร็อกแต่สมัย
พวกผม
อ่า
ใช่
นั้นเนี่ยใครก็ตามที่เป็นร็อกโรลเนี่ยต้องบ้าจริงๆไม่งั้นเป็นไม่ได้
ต้องใจรักต้องใจแบบไม่สวนกระแสเลยคือสวนกระแสจริง
สวนสวนสวนจริง อ่า
ยุคนั้นมันเป็นแบบพ็อปค่อนข้างจะเต็มมือมากกว่า
ๆใช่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 
ห้องซ้อมนี่ถ้าซ้อมเพลงร็อกปุ๊บ
easy ครับ
สับคัทเอาท์
สับคัทเอาท์
จับกันเอาไม่ให้ซ้อมครับ
สับเอาเลย
สับคัทเอาท์เลยเหรอ
ทำไมครับ ตัดไฟกันเลยเหรอครับ
เอาไฟเลย
Pull the plug out
อันปักเลยไม่ต้องเลย
อันปักเลย
เพราะปัญหาของเพลงร็อกคือเวลาเล่นเล่นแรง
เครื่องพัง
กลองจะพังแขจะแตกตู้
ก็
ใช่
แตกแข
หนังจะแตก
อะไรเงี้ยนะ
ลำโพงขาด
มี 10 บิดไป 11อะไรเงี้ย
ลำโพงขาด แล้ว
ก็เลยไม่คุ้มเพราะว่าเก็บ80 บาทแล้วโอ้โหเครื่องพัง
ชั่วโมงละ80ไปเครื่องพัง
ก็ใช่เมื่อก่อน80 บาทจริงครับ
ถ้าเทียบเท่าเวลานี้มันก็น่าจะเป็นประมาณ500-600 หน่อย
ใช่ใช่ใช่
ใช่
500 โอ้โห
ใช่
ใช่ใช่
ครับเสร็จแล้วพอมาถึงวันหนึ่งที่เราทำอัลบั้มเรากลายเป็นร็อกเล็กๆเราเป็นเหมือนเฟรนไทสถานการณ์มันพลิกแบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดอย่างนั้นขึ้นที่เราไปทุกที่ทุกจังหวัดทุกบางจังหวัดมีคน
อ่า
4 ทุ่ม สุรินทร์อย่างเงี้ยสารกลางปิดหมดเลยทุกอย่าง
ครับ จุดเริ่มแรกของไมโครคือภาพนี้เลยด้วย
ภาพซ้ายมือผมนั่นแหละ
ไมโครยุควัยระเริงครับ2527 ตอนนั้น
ดูพี่กบดิพี่กบ
ดูพี่กบดูพี่กบ กอดไว้แน่นเลยนะครับ
กบชี้หน่อยไม่กบชี้
ภูมิใจเรื่องขึ้นไปแล้ว
โอ้ย
ผม
พี่ครับใส่ big eye หรือเปล่าพี่กบใส่ big eye ป่ะครับตาโต
พี่กบยังขาสั้นอยู่เลย
ไม่กบนี่หน้าเด็กที่สุด
อันนี้
โอ้โห
แล้วอะตอนนั้นอะ
นี่ยังเรียนเตรียมอยู่นะม
ผมยังเตรียมพัดอยู่เลยเนี่ยฮะ
.5 ม .5 ยัง
ม
ผม
เตรียมพัด
.5 ม
สั้น
อ่ะแล้วพี่บอยล่ะครับพี่บอยยัง
.5
พี่บอยช่วงนั้นยังไม่ได้เข้า
อ๋อยังไม่ได้เข้ามา
แต่ว่า แต่จริงๆแล้วพี่บอยเจอกันแล้ว
บอยไปทุกงาน
ไปทุกงานอ๋อเริ่มปะกันแล้ว
เพราะว่า เรามาซ้อมห้องเดียวกันไง
อ๋อ
บอยเข้าอยู่อีกวงหนึ่งอะไรเงี้ยสุดท้ายเสร็จพวกเรา
ฮะ ครับ
วงบอยแตก
กวาดเข้ามาเลยล้อ
นี่ จะบอกอะไรให้ฟังนี่ถ้าเปิดดูรูปกบรูปนั้นแล้วนะแล้วดูรูปนี้ดิ
อ่ะฮะ
บอย
นี่ข้างสั้น
อันนี้บอย
ข้างสั้นมากเลย
มี อ๋อนี่พี่บอยนี่พี่บอย
ใครวิจิตรศิลป์วิจิตรศิลป์เลย
นี่
รูปบอย
แบบนี้เลย
เป็นหน้าก็
แล้วเดี๋ยวขอวัยระเริงอีกนิดนะครับวัยระเริงนี่เป็น
แต่พี่น้องคู่นี้แล้วก็ล็อกเกอร์จริงๆ
เอาใจเย็นๆเลยเดี๋ยวค่อยมาทีละเรื่อง
hair band มาเลย hair band มาเลย
ล็อกเกอร์มันเลย
อันนี้นี่ผมแกะไม่ออกแล้วเนี่ยมันพันกัน
จากวันนั้นแล้วขอโทษนะครับวันนี้ยังเป็นทรงนั้นอยู่และยังหนาแน่นเป็นพุ่มแบบว่า
โอ้โห แล้วชิดกันแบบในรูปนี้
ใช่เลยครับ
ส่วนผมอยากจะแบบแหมผมกำลังสนุกกับการชี้
อะไรกันใหญ่ฮะ
นี่เขาฝรั่งมากครับอารมณ์นี้นะอ้วนอ้วนกับใครเนี่ย
โอ้โห
กับบางปูครับ
ผมพี่ปู
กับ
มือกลอง
ดูเขาแบบเป็นธรรมชาติมากครับเขาเสวนากัน
เคลียร์นี่เสียงไม่อยู่นะ
เปียกันไม่ลงตัว เอาละครับคุณผู้ชมครับผมคิดว่ามาถึงตรงนี้เลยนะฮะเราวอร์มมา
ครับ วอร์มมาก
จนกระทั่งคุณผู้ชมบางท่านอาจจะบอกแล้วพรุ่งนี้เล่นเลยไหมนะครับมันไม่ได้วอร์มแล้วนี่ไม่ใช่มาฟังมาขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ย
ขอเลยแล้วกัน ขอเลยบิว
อดใจรออีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับที่เราออกอากาศกันปลายเดือนพฤศจิกาแล้วนะฮะ
ต้องครับ
เหลือธันวาคมอีกเดือนเดียวให้เขาซ้อมกันให้อิ่มๆกันไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าหลังจากที่เราคุยโมกันมาโดยตลอดแล้วเนี่ยนะเรามาบุกถึงห้องซ้อมของไมโครคราวนี้แล้วเราน่าจะได้เห็นได้ยินได้ฟังอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาเตรียมตัวที่จะเสนอในเวทีคอนเสิร์ตครบรอบ 25 ปีร็อกเล็กๆ Return เดี๋ยวขอเชิญสมาชิกของไมโครไปประจำที่เดี๋ยวผมย้ายไปทางนู้นด้วยดีกว่า
ย้ายไปทางด้าน ปร
เต็มเหนียวครับพี่หนุ่มครับ
จัดให้
ครับได้เลยครับ
ครับผม
ดีกว่าครับ
<laughs>